สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเสนอแนวทางลาวพัฒนาของวันที่เก้าเดือนเก้านะคะ งวดของวันที่หกเดือนเก้าที่ผ่านมาก็เข้าตัว ตัวสองสี่หกว่ามันสองมันจะมามันจะมาหลักหลัก เนี่ยสองนะมันจะมาสองแปด แล้วก็สี่หก มันก็จะมา สามตัวเลย จับคู่ให้ก็เฉียดไปอีกอะ สี่ สี่เจ็ดสี่ก็สี่หกอันนี้ก็สองแปดอย่างละแต้ม วันนี้เราก็จะมาตามกันต่อนะคะ เลขเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะคะ สูตรสูตรทุกสูตรเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าเออเลขเลขสูตรมันมันจะมาหรือไม่มาใช่ไหมฮะแต่นี่เป็นเป็นเพียงคาดคาดคะเนคาดเดาว่าสูตรทุกสูตรนะมันมีเข้ามีหลุดนะ อันนี้เราก็ได้สี่กับหกนะคะ ตัวตัวจับคู่ก็จะมีเจ็ดแปดเก้านะคะ ก็จะมีสี่เจ็ดหกเจ็ด ใช่ไหมสี่แปดหกแปดสี่เก้าหกเก้า สามตัวก็จะมีสามสี่เจ็ด สามหกเจ็ด ห้าสี่เจ็ดหกสี่เก้า ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คือว่า เลขมีเข้ามีหลุดเพียงแต่เราก็ทำไปตามสูตรนะคะ แล้วโปรดท่านก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ถ้าเกิดตัวไหนของท่านมีตัวเด็ดตัวดังหรือว่าใครลองไปจับคู่ดู เพราะเราจับให้ก็จะเฉียดทุกทีเลย ท่านก็ลองไปจับดูนะคะ ว่าเลขจะเข้าหรือไม่เข้าอะไรเงี้ยนะมันมันก็อยู่ที่แล้วว่าเราตัดสินใจเอาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะว่า หวยลาวพัฒนาของวันจันทร์ที่เก้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ก็สวัสดีค่ะ